Your teeth?
อือฮึพาน้องแมทวันนี้มา
You promise?
เอ่อตรวจฟันค่ะ เป็น เป็นที่จัดฟัน เป็น คลินิกจัดฟัน
Mika, can I sit there?
นะคะ Sure อย่าเป็นคลินิกจัดฟันนะคะ เพราะว่าตอนนี้แมดดี้อะฟันเขาเริ่ม
Mika?
หลุดแล้วจ้า
Mika, why is there teeth?
They just show you how to do it okay คือฟันน้องค่ะ ตอนนี้หลุดออกแล้วนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่มันแบบไม่ตรงไม่อะไรเงี้ย คุณพ่อก็เลยอ่าให้มาตรวจก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้จัดหรอก เพราะแค่เจ็ดขวบนะคะ แต่ว่าคุณหมออยากจะให้ดูพื้นฐานมาก่อนว่าอะไรยังไงเลยก่อนนี้ก็เลยพามาเช็คแมดดี้ตื่นเต้นใหญ่เลยบอกว่าเขาจะทำอะไรหนูไหมอะไรเงี้ยแมดดี้บอกกลัว อันนี้เป็นคลินิกจัดฟันนะลูกไม่ใช่คลินิกที่เราไปถอนฟัน กลัว อันนี้เป็นคลินิกจัดฟันเพราะกุ้งก็จัดมาแต่กุ้งจัดแบบใสนะคะเขาเรียกอ่า Invisalign นะคะ แต่แต่ของแม่น่าจะเป็นใส่เหล็ก
Mika,
นี่เขามีแบบให้ดูด้วยจ้า
Mika, I wanna do this.
Not yet, honey. You know, because you only seven, so you still have baby teeth a lot, right? So they're not ready to do it.
Do what?
To fix like that. You see, you put bracelet on.
Do I need braces?
Yes, but not now.
I don't want braces.
กลัว จะใส่ Invisalign เหมือนแม่เหรอ แต่เด็กเขาไม่ใส่หรอก ตอนแรกคุณพ่อจะพามา แต่คุณพ่ออ่าเครื่อง delay จากเม็กซิโกนะคะ สรุปสี่ชั่วโมง จริง ๆ คุณพ่อต้องมาถึงตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ ตอนนี้สามโมงแล้วเก้าโมงแล้วโอ้ย why you tear honey ร้องไห้ทำไมอะคะ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย เขาไม่ได้แชมอะไรเลย กลับมาถึงบ้านค่ะ พอดีมา คุณพ่อเพิ่งถึงบ้านนะคะ ก็รอเขาอาบน้ำแล้วก็ เดี๋ยวจะรับเขาไปทำงานด้วยเลยค่ะ Hi, honey.
Hi, honey. How are you?
Sleep good on airplane?
I miss my wife. Oh.
Good sleep. คิดว่ามันจะขนหมดไหมวะ <laughs> ใส่รถอะ
เออรอบเดียวอะโมแต่รถเข็นเราเนี่ย
มันก็ต้องพูนๆนิดนึงไม่เป็นไร อันนั้นเอาด้วยเหรอ อันนั้นหมดแล้วเหรอข้างในนั้นอะมึงจังใส่นังโบเบิร์ดเลยน่ะ โอ้ยเนาะ <coughs> เอาไปเติมสต็อกจ้า
ไปให้หมด
คิดดูว่ามันแบบเป็นตั้งสามสี่อันนะมันหมดได้ไงวะฝั่งนี้ด้วยใช่ไหมนี่โอ้พี่ไก่ไม่น่าจะไปหมดหรอกรอบเนี้ย
ทำไมล่ะทีนี้
อืมเอาแค่สองอันแหละ กล่องแบบหมดเร็วมากอะขนาดว่าเราซื้อมาแบบสต็อกแน่นๆเลยนะกล่องหมดเกลี้ยงเลย
อืม ครับที่บ้านยังเยอะใช่ไหม
<coughs> ได้อยู่ได้อยู่ พี่ไก่ดันอันนี้เข้าไปด้วย ดันไปปิดหมองนั้นเลยอะ
ใช่
ปิดอันนั้นเลย กล่องน่าจะได้ เจ้าของจักรจ้า
อะไรเอ่ยคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อ
อันนี้คือเจ้าของนะคะ เจ้าของจักรนี่ห้องทำงานนะคะ
โต๊ะประจำตำแหน่ง
ห้องทำงานมีทุกอย่างแบบว่าเป็นล็อกเลยนะ ล็อกแบบสำหรับทำงานเลยนะ อันนี้คืองานวันนี้จ้า ทำไมมันดีดด้งด้งอย่างนี้ มันดีดด้งด้ง
ใส่ผิดรูไงพี่ไปใส่รูข้างนี่มันต้องอยู่ตรงกลาง <laughs> มันก็จะไม่ติดเห็นไหม
เห็นไหม มันดูดด้ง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 ก็รู้อยู่ว่าใส่ผิดก็ไม่แค่
จริงๆอ่ะไม่ไม่ต้องจับก็ได้นะถ้าเราทำไปอย่างเงี้ยแล้วพอมันเต็มอันนี้มันจะหยุดให้
แล้วคนใส่เป็น
เออแต่เราอยากทำไงเราก็เลยแบบจับประมาณเอาไม่อยากให้มันไปพันพอละ
คุณพ่อพาลูกไปเล่นเมื่อวานไปเล่นสกีนะคะ วันนี้ไปเล่นไปสเก็ตค่ะ ไปเรียนสเก็ต แล้วคุณแม่นะคะ อยู่บ้านนะคุณแม่ทำอะไร นี่ อุปกรณ์ทำมาหากิน นี่เพิ่งมาจากเมืองไทยนะคะ ก็ฝากเอ่ออ่ารองรองผู้บริหารนะคะ ผู้ช่วยคุณพ่อเขาไปเมืองไทยมาเมื่อ อ่าหลายสัปดาห์ก่อนนะคะ กุ้งก็เลยซื้อแล้วก็ให้เขาอะหิ้วมาให้นะคะสี่ถุง เป็นคนที่ไม่เคยใช้ของที่นี่เลย ต้องเป็นใช้ของเมืองไทยเท่านั้น เพราะว่าที่นี่มันกลิ่นไม่เหมือนบ้านเราแล้วก็นี่ค่ะ งานของเราวันนี้ค่ะ เสื้อประมาณยี่สิบตัว เพราะว่าสี่สัปดาห์ที่กุ้งไม่ได้รีดเลย ทั้งคุณช่วงคุณพ่อป่วยด้วย แล้วก็คุณพ่อเดินทางด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เอ๊ะ เสียงเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนั่นคือพี่ไก่ พี่ไก่กำลังทำอะไรก็ไม่รู้ไปทำทานอะไรก็ไม่รู้นะเสร็จแล้วค่ะ ยืนกับสองสองชั่วโมงนะคะ เกือบยี่สิบตัว วันนี้รีดพยายามรีดเร็วๆหน่อยอาจจะไม่เนี้ยบเท่าที่เคยทำนะ ก็โอเคอยู่ ก็จะมีรอยๆบ้างนิดนึงแต่ไม่เป็นไร นี่มีมีรอยนิดนึงแบบทับข้างหลังนะ รีดผ้าเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาเข้าครัวนะคะทำขนมกันวันนี้นะคะ กุ้งทำข้าวเหนียวแดงค่ะเพราะคุณพ่อไม่ได้ทานนานแล้วนะคะ ระหว่างที่กุ้งเคี่ยวน้ำตาลเนี่ยกุ้งก็จะนึ่งข้าวเหนียวไปด้วยแต่ว่าบางทีข้าวเหนียวสุกแล้วแต่ว่าน้ำตาลกุ้งต้องเคี่ยวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีเลยนะคะ ก่อนที่จะลงข้าวเหนียวค่ะ ก็จะทำหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสเข้าครัวอีกแล้วค่ะ หิมะหายไปนะวันนี้ลบเจ็ดแต่ว่าวันก่อนอะฝนตกนะคะ หิมะเลยหายไป จะให้ดูอะไรบางอย่าง นี่ต้นผักชีนะคะ นี่ ต้นผักชี ก็ยังไม่ไปนะ แต่แข็งนะจ๊ะ แข็งโป๊กเลยนี่แข็งแข็ง พ่อลูกอยู่ไหน
No, not yet. We need to put my duckies in the tube.
วันนี้อากาศลบ เจ็ดนะคะว่าไงลูก
I need to put my duckies in the tube, and can you take a photo of us?
Oh, you want to take a photo with that? How you feel here?
Daddy?
Oh, it's beautiful, honey.
Yeah. ลบเจ็ด
The water's perfect, eh?
Look how put your put your um hand in the water.
It's hot there.
one hundred degrees, eighty-six on that side.
Degree
Yeah,
Celsius or Fahrenheit?
Fahrenheit.
Fahrenheit. โอเคค่ะ ลบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแม่ถ่ายให้ daddy เรียกให้แม่ไปถ่ายรูปนะคะ อากาศก็จะแห้งๆเนาะเวลาลบเจ็ดเนาะ เย็นไหมเย็นมากพี่ไก่ตักออกมาได้เลยของนั้นอะเดี๋ยวหนูที่เหลือหนูเอาไปใส่ขนม
อะไร
นั่นแหละมันสุกแล้ว
ก็เนี่ยฉันตักออกมากินแกจะเอาไหมแกจะกินไหม
เออ ไม่เอาไม่เอาหนูไม่ค่อยมักข้าวเหนียวเท่าไหร่กินได้แต่ไม่มักเท่าไหร่รู้ไหมใครกินข้าวเหนียวจิ้มส้มตำบ้านหนูลูกชายหนูจ้ะ
กินคนเดียว อืมฉัน
ยายบอกไงป้าเพราะบ้านหนูอะส่วนใหญ่จะกินข้าวเจ้ากับส้มตำกันเขาจะไม่ค่อยอยากเอาข้าวเหนียวจิ้มแต่ลูกเราอะทั้งที่เราเลี้ยงนะแล้วก็เขาไม่ได้อยู่กับกับใครเลยด้วยความที่ว่าเขามี <laughs> มีเชื้อมีสายนะ
เลี้ยงนั่งฝั่งไหนฝั่งนี้นะ
ฝั่งเหมือนเดิม ลูกชายอะน้องฟิวอะกินข้าวเหนียวจิ้มกับส้มตำ ปกติเขาไม่ได้กินง่ายขนาดนั้นนะ
มาอยู่กับป้าเดี๋ยวป้า spoil
มาจ้า เมี่ยงหมูสามชั้น
อืม
ถูกไหมพี่ไก่
เลี้ยงหมูสามชั้น
วันนี้พี่ไก่ทำ พริกน่าไม่น่าจะพลาดแล้วล่ะวันก่อนพี่ไก่ทำไม่อร่อยพี่ไก่ซ้ำเค็มปีเลยพี่ไก่ใส่อะไรนะ
เค็มบ้างหวานบ้าง
พี่ไก่ใส่อันนั้นอะน้ำปลาคือเทจวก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 เลยจ้า
เค็มบ้างหวานบ้างช่วงนี้หลุดบ่อย
อันนี้คือแกะออกมาเป็นอ๋ออันนี้แกะแล้ว มาเคี่ยวขนมกันต่อค่ะกระทะนี้นะคะต้องเคี่ยวแบบไม่หยุดเลยนะคะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะถึงจะได้เป็นแบบนี้อันนี้สูตรคุณยายบุญมาเลยนะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือข้าวเหนียวที่เรา อบ กวนเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะรอใส่งานะคะยังไม่ได้คั่วงาเลย นี่ค่ะหนึ่งถาดพอดีนะคะก็จะประมาณลิตรนิดๆนะคะ ข้างล่างแล้วค่ะมาแพ็คของต่อนะคะพอดีมีของจาก Amazon นะคะออเดอร์เข้ามานี่ค่ะต้องมานั่งไล่แพ็คนะคะเพราะนี้วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ
ป้าก็ทำงาน
มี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 เด็กสองคนมาเล่นด้วยค่ะเด็กน้อยสองคนมาเล่นที่บ้านนะคะ เอาเอาขยะไปแล้ว เด็กน้อยมาเล่นรถที่บ้านค่ะ
เป็นรถแข่ง
เล่นรถแข่ง แฟนทิพย์ป้าไก่
ไม่เอาแฟน
เขานอนห้องเดียวกันมาแล้วนะ
แฟนทิปมันไม่ work ผัวทิป
ไม่ไม่อ๋อผัวทิพย์เขานอนห้องเดียวกันด้วยนะแต่เขานอนคนละรอบ
อืม ยังไม่ถึงเวลาอ่ะหยอก
เขานอนกันห้องเดียวกันนะคะแต่นอนคนละวัน
อืม
เอ๋
พี่เนี่ยไปเปลี่ยน
จ๊ะเอ๋ ใครมาหาเนี่ยเขาไปไกลดูนั่งมองหนูดิน้องหนูเป็นตัวประหลาดเลย
พี่ขอพี่ขอเล่นกับ
เล่นดีเล่นดิมองหนูเป็นตัวประหลาดเลยพี่ <laughs> ไม่ค่อยเห็นกันเหรอลูกมองเป็นตัวประหลาดเลยอะลูก
กินไหมกินนมมันไหมเราไม่รู้ว่าเขาแพ้อะไรบ้าง
หนูจะจับใส่ชุดไอ้นี่แป๊บ
Hi
นึง
How are you sweetie?
พี่ไก่
Are you?
ซอกระเช้าเราอยู่ไหนวะไม่ให้จับ
Look at your feet. Look at that.
เ
Wow, your dad cut
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูฉายคอกระเช้าใส่ก่อน ใส่ชุด มีมีนี่เล่นเล่น ใส่ชุดไทยด้วยแต่ถอดเสื้อไม่ได้เพราะว่าหนาวนะคะ ไหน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  Oop, cannot eat this.
I love your Thai clothes.
<laughs> This. You have many toy here.
Does it have sound or something? Is that what I'm hearing? No, but it might be counting as context. When I go through though, what am I hearing?
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, it's the last time.
Yeah.
Yeah. Ah. My turn?
Yeah.
มาเรียชอบมากเลยนะอันนั้นน่ะ มาทีไรชวนแต่แมดดี้มาเล่น
I don't know.
I'll have to fix it.
เสร็จแล้วค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรองาก่อนนะคะ งายังคั่วอยู่นะคะ พอดีงาที่บ้านหมด กุ้งเพิ่งไปซื้อมานะ เพิ่งไปซื้องามากำลังคั่วงาอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะเอามาโรยใส่ข้าวเหนียวแดงกันจ้า อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วจ้า มีงานะคะ นี่นะคะ มีงาครบแล้วนะคะ จริงๆสีมันอะมันชัดกว่านี้นะ แต่พอดีถ่ายกลางคืนก็จะดำๆหน่อยนะคะทุกคน อันนี้นะคะ แบ่งไปให้รองผู้บริหารนะคะ เอ จี เอ็ม นะคะ นางเป็นคนบังคลาเทศ นางชอบขนมที่กุ้งทำมากๆ ทุกอย่างเลยนะคะ เวลาทำก็จะเอาไปฝากนาง อันนี้ก็หมดไปครึ่งถาดแล้ว อันนี้จะไปให้ โอ้ อันนี้เหมือนปลาหมึกเอาไปไปวัด อันนี้ก็ไปฝากพี่เหมียวนะคะ กับพี่ไก่นะคะ นี่จ้า นี่จะเอาไว้ทานเองนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ของกุ้งนะคะ ชีวิตเรียบๆง่ายนะคะ ที่อยู่ในแคนาดาเนาะก็ช่วงวันหยุดนะคะ เราก็จะทำขนมด้วย บางทีก็อาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย บางทีก็เดือนละครั้งแล้วแต่ว่ากุ้งมีเวลาหรือเปล่าเนาะ พี่ไก่ก็มาช่วยทำงานที่บ้านนะคะ เพราะว่า มีออเดอร์นะคะ มาจากลูกค้าแล้วก็จาก Amazon เยอะเลย หลังจากที่เรา อยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะมีเพื่อนมาเยี่ยมบ้านนะคะ หลานมาเยี่ยมบ้านก็จะเป็นบ้านที่แบบไม่ค่อยได้เงียบเหงาเท่าไหร่นะคะ เราก็จะต้อนรับแขกตลอดเวลา แล้วก็เราใช้ชีวิตง่ายๆนะคะ อยู่ที่บ้านเราไม่ต้องออกไปไหนเยอะนะคะ พ่อก็พาลูกเล่นน้ำอยู่หลังบ้าน เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ